หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
กระโปกทองแดง กระโปกทองแดงเป็นของกายสิทธิ์ที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในคนและในสัตว์ แต่ส่วนใหญ่แล้วของวิเศษชนิดนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนมากกว่า กระโปกทองแดงในที่นี้หมายถึงไข่หรือลูกอัณฑะของคน โดยส่วนใหญ่พวกนี้จะมีไข่เพียงข้างเดียว และไข่นั้นจะแข็งๆ เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ส่วนใหญ่คนที่มีกระโปกทองแดงเขาจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้กับใคร เป็นของคู่บุญวาสนาเฉพาะคน ซึ่งบุคคลนั้นย่อมไม่ธรรมดา เพราะแม้จะเกิดในตระกูลยากไร้ แต่ต่อไปก็จะได้ดิบได้ดี เป็นเจ้าคนนายคน หากทำการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง จะหยิบจับอะไรมักจะล้ำหน้าผู้อื่นอยู่เนืองๆ หรือคนที่จะได้ของจำพวกนี้จะได้มาก็ต่อเมื่อยามเผาศพ เก็บเถ้ากระดูกนั่นแหละ มีความเชื่อกันว่าคนที่เกิดมามีไข่ทองแดงจะฆ่าไม่ตาย นอกจากจะตายเพราะสิ้นอายุขัยไปเองตามธรรมชาติ เป็นของทนสิทธิ์ที่โบราณจารย์ตีค่าไว้คู่ควรเมืองเลยทีเดียว ผู้ใดได้ไว้ในครอบครองประดุจดังได้แก้วสารพัดนึก โบราณท่านกล่าวไว้มานานนมว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์สายพระโพธิสัตว์ระดับบน ท่านได้อธิษฐานจิตลงมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ เพื่อปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป และยังความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในบริเวณพื้นที่ ในคน ในเขตการปกครองของท่านให้อยู่เย็นเป็นสุข เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ดลจิตดลใจให้มนุษย์และสัตว์ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีอานุภาพสูงสุดใช้ได้ครอบจักรวาล สำเร็จฉับพลันจากการรวมตัวของโลกธาตุอันประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุและวิญญาณธาตุ มารวมกับธรรมธาตุเกิดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพลังและอานุภาพในตัวเอง มีกายทิพย์และเรือนทิพย์อยู่ภายใน มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ดูแลรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขและมั่งมีสีสุขตลอดไป เป็นพลังแห่งธรรมชาติล้วนๆ อานุภาพครอบจักรวาลเด่นล้ำเป็นพิเศษทางด้านมหาอุด คงกระพันโชคลาภ หนุนดวงชะตามิให้ตกต่ำดีเยี่ยมครบทุกทาง